บ้านออยแสงสินต้องเจอแบบนี้ครับ
อู้
อันนี้ของออยแสงสิน
อู้ย
อันนี้ของผม ขอคารวะ
อู้ยว่าเอาจังนั้นบ่จังได๋
ตำจอก
เอาก่อน
โอ้โห เดินทางมาเมืองลี่ เพื่อสิ่งนี้เลย
กิโล
เออ
โอ้ย แล้วก็จะได้ต่อบัดดิ โอ้ย
อ่ะสวัสดีครับ อยู่กับผมเนี่ยต่ำหำตรง Channel
สวัสดีค่ะ
รับชมอยู่จังหวัดไหนก็คอมเมนต์บอกหน่อยครับ มื้อนี้มีโอกาสได้มากินกับศิลปินครับบ่ว่าจะเป็นออยแสงศิลป์
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เก่งสยามแล้วก็
สวัสดีครับ
นันทพรบ่
ครับนันทพร
ติดตามเบิ่ง
แล้วก็นี่ศิลปินเฮานี่นี่ศิลปินเฮา
มื้อนี้แม่นมื้อนี้พา วาวาช็อกโกแลตกับอมโอปงเหลียง มาอัดเพลงที่ห้องอัดออยแสงสิน
อนาคตศิลปินตัวตึงนี่นี่
เออ
คู่นี่
มันตึงอยู่แล้วตอนนี้
แม่นบ่
มันตึงหมดเลย
ชื่อเพลงหยังก่อน
เอ้า
ฮะ
บ่
บ่ตั้ง
เฮียตามตั้งให้เลยเฮียตามตั้งเลย
เดี๋ยวตั้งที่หลังเอาเพลงเก่งสยามก่อนเพลงหยังก่อน
เพลงนกเจ้า
ไม่ใช่ที่จะมาอัดมื้อนี้
อัดมานี่นะอัดมานี่
เพลงหยังเพลงหยัง
เพลงมกหน่อไม้ครับ
มกหน่อไม้
มกหน่อไม้
เพลงมกหน่อไม้
หลายคนก็สิติดตามออยแสงสินเนาะในผลงานเพลง
ภาวะซ้ำซ้อนครับ
แทรกซ้อน
ภาวะแทรกซ้อน
โอ้ย
แล้วก็
ตั้งแต่สมองบวมนะมึง
ขีดอันตราย
สมองบวม
สมองบวม หลายเพลงครับ
จากไปยังสงบ
หลายเพลง
มากินข้าวครับกินข้าวน้ำกันมื้อนี้อยู่เดชอุดมเนี่ยเนาะ
แมนอำเภอเลียด
เขาบอกว่าไอ้รายการนี้เป็นรายการตูดกิน
แมน
คำใส่นอนหันหิวใส่กินหัน
คืออย่างนี้ยินข่าวว่าตูดไรตูดไปแต่เมืองมันบอก
มาตั้งแต่ลูกพี่เวลาพี่จอนนี่ไล่มา
มันตั้งแต่เดแรกสีเมืองใหม่แมันบ่
เออ
ตูดมาเขาพิบูลกะแลนเขามาให้จนนี่
เออ เออ
ปึ๊บกับตูดเขาไปตะวันแดงมาขึ้นนี่ <laughs> ไปตูดกินเขาก็มานี่บัดนี่เอาว่าสิมาตูด
ออยแจงกินเป็นคนเอาเปรียบเมีย
เป็นยังไง
ให้แต่เมียเฮ็ดชีพกินอย่างเดียวเปิ้นบ่เขาเก็บน้ำเมียเลย
เป็นคนไทยดิ
คลิปแรกเลยเนี่ย
แต่ว่าอยู่น้ำสู่คลิปเด้
เออ
แต่ว่าเจ้าของเนี่ยเป็นคนไทยให้
เออ
บ่
แมนจะบ่ได้
อ๋ออยู่เบื้องหลัง
แมน
แต่ว่าคลิปนี้แหละมันได้เข้าแล้วนี่
ไม่แต่ว่าที่แรกอ่ะเป็นอย่างคือบ่เห็นจังซั่นที่แรกคือเพราะว่าก็อยากให้เธอเติบโตด้วยตัวเองเพราะว่าเวลาคน
นั่น
ที่ติดตามบอกว่า ลงไปปั๊บคนกดไลค์หลายๆจังซี่ก็สิคือแต่ว่าเขาบ่กดไลค์เฮาจังซี่มันบ่แม่นนะให้มองภาพจังซี่
บ่คือนี่เด้น้องบ่เฝ้าน้ำมันนายากโลด
ก็มีคนส่วนเนาะ
เขาบอกบ่เก่ง
มาสู่อมโอเลย
เอา
บ่วางโทรศัพท์เกียร์
มันหิวเขา
มากินของกันครับ
เออ
จัดกันวงปิ้งไก่ครับดากไก่ ต้มเป็ดครับมาครับพี่น้องมากินกันครับ
เดี๋ยว ไอ้ปลามึงก็บ่ให้เพิ่นเนาะมึงเอามาขังไว้ผู้เดียว
มีสองตัว
มันถมไปพร้อมเลยเนี่ย
มันดมไปมันเที่ยงไว้ บอกว่ายิ้มเป้ยจะปากแค่ปากไว้แล้ว
มันหูกันสองคนนี่ดิเลย
มากินน้ำกันครับมาไปลองมากินข้าวน้ำกัน
เราบอกนะ
เขาแรกครับ
ดีใจแห้งค่ะพี่น้องตื่นเต้นจนแบบบ่ออกนั่งเบิ่งอายแล้ว
ขนาดเบาบ่ออกด้วยเนี่ย
ครับ
อันปกตินุกเปิดมาเขาเอ่ยยังก่อนเปิดคลิปนี่มีคำเดียวมีคำติดปาก FC นี่ติดตามนี่ตรงถ้าได้ยินเสียงนี่ทุกคนหูเลยว่าเบิ่งคลิปไป
ลองเบิ่ง
มาแล้วจ้าอีนั่นมาแล้วครับพี่น้อง ถ้าสมมติว่าพี่เปิดเบิ่งคลิปหนูในของน้ำนี่แบบ ปุ๊บนี่หูกันเลยว่าอ๋อเขาเบิ่งคลิป
ตรงอ๋อกันเลย
แฟนเพจเลย เอ้ยก็อ่านขึ้นนางเงียบแท้
ไก่เด็ดอุดมแซ่บ
กำลังกินเอาหิว
มาเด้อเป็นน้องเด้อ
มาพี่น้องมางัด
ตำหงก็แซ่บแซ่บ
งัดเลยก่อน
เราเคยแซ่บแซ่บ
อันนี้คือ มันไม่ได้เป็นยาดองหรอก
เออ
มันกำลังสีดอง
มันเบิดก่อน
เบิดก่อน
มันก็
เติมไป2 ขวดไม่รู้
ปกติอ้อยแสงสีบ่กินข้าวเด้
ผมมาใส่มันขึ้นนี่ดิ
เบิดแล้ว
ตื่นเช้ามาเหลือแต่ยาจังวะจักเราไปใช้จักผู้ใดกินจังวะ
บ่มีโอกาสได้
ให้เอื่อยแน่ให้เอื่อย
เอามา
ก็ให้เอื่อยแน่
ของดีเลย
เจ้าบ้านต้องดูแลแน่
นอนแซ่บแซ่บ
เอา
ป้า
เอาแซ่บแซ่บดิ
โอ้ยสู้ค่ะ
มึงเดมือมาหยัง
เฮ้ย
โอ้
โอ้ยจังได๋สิกินเบิร์ดคือโบกใหญ่แท้
โอ้ยบ่ใหญ่บ่ใหญ่
จิบเขาแบบ
แซ่บแซ่บ แซ่บอยู่จะไปซิมที่ละเออโอ้ย มันเป็นยาตัวเลยตายมื้อแรกเจ้าตาย
งานหนักอีกแล้ว
งานไหน
แก้ปวดขาปวดแข้งปวดแอว
นาลี
กูจะไปนอน
นาลีลำพึ่งเนี่ย
นาลีลำพึงนาลีลำพึง
กูบอกเรื่องมึงขึ้น สิตีกู ฝัน เอาอีหลีวะ
กำมัน
อันนี้เรื่องจริงเลย
ฝันเป็นยังไง
มาบีบข้อกูจะตีกู
ฝันเป็นยังไง
ละเมอฝันมาไง
ไปมีผู้สาว
นั่น
มีพร้อมจำได้พร้อมอยู่
ฟังเบานี่มันบ่เป็นแต่เมียเขาดอก
นั่นเนาะ
เป็นทุกคน
นี่
มันเอาเรื่องจริงมาฝันพร้อมนะ
งาน
อันนี้ก็คือกัน
อย่าบอกเรื่องผู้สาวนะเพราะเขาเสียความ
เออ อันประเภทฟันนี่ ลุกขึ้นมาหยุมข้อเฮาหลุดเลย
เออ
ลางเทื่อจนบ่ฮู้เรื่องของเราเนาะ
ปกติ
เคย นี่เข้ามาความฝันเคยมีประวัติเด้อนี่เพิ่นเนี่ยเพิ่นไปซักสลิกามาข้างหลัง เพิ่นไปซักสลิกาข้างหลังเพิ่นซักมาใหม่ๆเลยมื้อนั้นน่ะกลับมามานอนอยู่บ้านเนาะเจ้าของเอาบ่ทันนอนเล่นเกมอยู่นะ เล่นเกมอยู่ เพิ่นฝันมันนี่
เออ
เพิ่นว่าจักมันเฮ็ดหยังบ่ฮู้แต่มัน
อย่าย่านย่านย่านมันย่าน
อีอันนี้อีหยังของมันวะก็เลยว่า นึกว่ามันไปซักสาลิกาว่ามันเป็นไปเรื่อยๆนะ ประเทศแทนโมเมน
มีอะไร
มันฝันมันพอกระเป๋างามงามมันจะมันซ่อนอะไร
อันซ่อนกระเป๋านะ
โอ้ยยางเว้ยเกือบกูเรียนก็เลยบอกนอนอยู่ที่ห้องเลย
มึงระวังมึงอย่าเอาอย่างไปไว้ข้างๆนะกูบอกให้
ไว้
ลงฟาดแล้วจับลงฟาดอีกทีแล้ว ละเมอเนาะ ปกติอ้อยทั้งที่บ่กินเขาเลยกินแต่ห่วงเขา
เว้ย
มาเมื่อนี้ล่ะเฮ็ดอ้อยกินเขาได้ก็ดีใจน้ำเลย
เอาก็ดีใจเนาะเห็นหมูมาหลายเนาะ
เห็นกินเขาได้ก็
พี่น้องมายามเมื่อ
ปกติได้กินห่วงเขาก็เฮ็ดตามมันอ่ะ
ยอดมัน
บางทีแบบกับเขาได้หลาย
กิน
ตื่นเต้นค่ะอุ้ย FC ได้นี่ติดตามเอื่อยก็อายตลอดได้นี่
หากินไฟจุ
แต่ว่าอันให้เอื่อยก็อายคำคมแน่นุ่มมากแห้งจะคำคมอันแน่แม่พรแฟนเพจ เอ้าจอกล่องเลย
ว่า
คำคมแน่
เลยว่าต้องว่า
นี่เอาว่าเฮ็ด
คมไม่มีมีแต่คำนม
ต้องว่าว่า คำคม
อาจารย์ดู
ถึงหน้าตาไอ้จะถึงแง่แต่ไอ้ก็ฮักแท้ด้วยล่ะ
เป็นไงล่ะก็ช่วยกันสองคน
โอ้เด็กสกัดดิเอาเรื่องเลย
อันนี้ลูกผู้ใหญ่ออดด้วยเนี่ย
นี่วะป้าวัดบ่
แมน
โอ้บ่เห็นเราโดนบ่เห็นเราโดนอ่ะเนาะ
เราบ่สำบาย
บ่สำบาย
เราบ่สบายเราป่วย
ตัวแทนพอ ส่วนอยากตำขึ้น
ตำอย่างเดียวเพิ่น
อยากตามไปว่าหยังพี่
เพิ่นถาม
อยากตามไปว่าหยังเอา บอกเลยนะ
เนี่ยหันละ
ของแท้
บอกว่าให้ไปนะบอกว่าไป ได้พออีนี่มันสิให้ที่เขาแล้วเนาะ
ก็บอกแล้วมื้อใดไอ้ตั้มบ่เมียไปนำมันจังเอิ้นเล่า
อ๋อแปลว่าความฝันเป็นจริงแล้วตอนนี้ ความฝันเหรือเป็นจริงเลยค่ะ
นี่แหละพี่น้องครับกินแบบบ้านๆเฮาครับให้บ้านเดียวกัน มันม่วนเด้ยังกินข้าวนำกันได้หลายมันได้เว้ากัน กินผู้เดียวนี่เหงาเลย อิ่มใบได้กินผู้เดียว
เขาวงใหญ่เนาะ
แซ่บครับพี่น้องนะ
แต่หมงฮงนี่
น้องมือของผมที่พ่อไว้จำนี่ก็เน่าพี่น้องเดี๋ยวให้ช่องนั่นจะพ่อนเป็นเง่าต่อเลย สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
มาเงาต่อสองพี่นั่นต่อเลย
กินที่ละเจ้าของช่องมากินนั่งยิ้มอยู่ปะนี่โอ้ย
น้องเขินเนาะ
รอโอ้ยรอให้เอเท่มั้งนะกิน
เปิดเลย เปิดเบิ่มเลย เปิดเองเลยนี่นั่นเปิดเอาเองเลยนี่
เปิดเอาเสีย
นี่เปิด นี่เปิดเลย
เปิดเอาจะเอาทำไหน
เออ เปิดนี่ปั๊บนั่งกินข้าวจะเข้า
เจ้าผู้สองเข้ามาแก้ปวดแข้งปวดขาเนี่ยนะครับนี่เขาแซ่บเข้ามา
แซ่บ
กินข้าวแซ่บเรื่องว่ามันห่อนท้องกันนะ
เออ
งั้นเดินต่อ เดินนี่ต่อให้มันจบ
เอาจ้อง
นั่นเดินเดินเดินของนั่นต่อให้มันจบ เดี๋ยวมันจะตัดไม่ได้
เดี๋ยวจังพบพ้อกันใหม่ช่วงดึกๆ ครับพี่น้อง
กูบอกมึงเดิน กูบอกเลยว่ามึงเปลี่ยน โอ้ มึงเนี่ย
ของแท้
มึงชีวิตกู มึงแต่ละมื้อกูอยู่หลังกล้อง กูอยู่ยังไงมึงเอา
ด่าแต่หนูเด้อ อ้าย แล้วด่าหนูเสมอเสมอ
คือกันเนี่ย
โอ้ย ก็ยังว่า
บ่ต้องตัดเลย เอาสิเลย
เออ
นี่
เอา
อย่างนี้ เออ มาเรียว
ก็จังถ่ายใหม่เนาะ ก็ให้อ้ายเพิ่นกินข้าวซะก่อนพี่น้อง แม่นบ่ล่ะ อ้ายเพิ่นมายาม
เจ้าของบ้านเลยอายเฮา
เออ
เฮาน่ะบ่มีความอายเลย
ส่วนลวดอย่างเดียว
ก็อยากให้เรากินข้าวซะก่อน แล้วมาใหม่ๆ เดี๋ยวจักหน่อยให้เรากินข้าวแล้ว เดี๋ยวจักหน่อยหนูสิพาไปเบิ่งเราอัดพงอัดเพลงแล้วอยู่กับทีมงาน เดี๋ยวจังให้หนูเซาเขินซะก่อน หนูสิชวนเรากินใหม่ เดี๋ยวจังสิมาถ่ายใหม่
เดี๋ยวกูเห็นคลิปเนี่ย
โอเค
เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนค่ะพี่น้อง ขอบคุณที่รับชมนะคะ อย่าลืมมาคอมเมนต์ มาพูดคุยกันด้วยค่ะพี่น้อง ว่าเป็นจังไดคลิปนี้นะคะ ดีใจบ่ ดีใจกับหนูบ่ที่หนูพ้อลาวนะคะ FC
บ่ซวยดีบ่พ้อลาวเลยอี
FC สองท่านเลยนะคะ ทั้งผัวทั้งเมีย ไปติดตามลาวเบิ่งเด้อ คำคมลาวเด็ดทุกคำคมค่ะ โดยเฉพาะการทวงหนี้หมู่นี่เด็ดแฮงลงมา
กินข้าวบ่จ้า
บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
แล้วพบกันใหม่จ้า
ครับ